เทคหนึ่ง
ไก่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  ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าเรื่องหมดของเราขอควายเข้านาก็คนขึงขังคอรักกังข้างป่างองูใจกาจอจานใช้ดี ไก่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  ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเราเรื่องเก่าที่เราเถียงตอนเข้านอนเราสองไม่ยอมอะไรเกิดมาขึ้นก่อนแล้วเธอก็งอนฉันจึงเล่นปูไตจับจีบขยุบมืองุ้มลงตรงกึ่งกลางวางนิ้วนางกลางนิ้วเดินเพลินได้ไปเลยลัดลงตรงข้างตัวตรงหัวไหล่แล้วเลื่อไปคลายเส้นเอ็นแวะอีเอวออกเพลินสักนิดจนเคลิ้มไปคลายแล้วเมื่อจับจีบขยุบมืองุ้มลงตรงถ้าผู้เดินเข้ารูและพักดูขี้หูเธอแล้วค่อยไปถ้าได้ถอยเลยนะเออกระซิบคำว่ารักเธอนอนเธอนั้นฉันจะร้องกล่อม ไก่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  ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าเรื่องเก่าที่เราเถียงตอนเข้านอนเราสองไม่ยอมอะไรเกิดมาขึ้นก่อนแล้วเธอก็งอนฉันจึงเล่นปูไตไต ไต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 ไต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  ไก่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  ไก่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  ไก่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  ไก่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  จีบขยุบมืองุ้มลงตรงกึ่งกลางวางนิ้วน กลางนิ้วเดินเธอเลยไปเลยลัดลงตรงข้างตัวตรงหัวไหล่แล้วเลยไปคลายเส้นเอ็นและยีเอวจอมเดินสักนิดจนเธอไปคลายละเมอจับจีบใครอยู่มืองุ้มลงต้องท่าปูเดินเขารู้และพับดูคู่อีแล้วค่อยไปคลายน้อยถอยเลยนะเออกระซิบคำว่ารักเธอนอนเธอนะฉันจะร้องกล่อม ไก่ไก่ไก่ ไก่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